สวัสดีค่ะ ท่องแชร์วันฮาวสวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนเลยนะคะอ่าวันนี้นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง เนี่ยเราซื่อเนี่ยมีคำศัพท์มาฝากนักเรียนกันด้วยนะคะอ่าต่อจากครั้งที่แล้วนะคะนักเรียนอ่ะวันนี้นะคะมาดูสไลด์แรกกันก่อนนะคะสไลด์แรกของเราเนี่ยก็จะเป็นคำว่า快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนะคะค่ะวันนี้นะคะอ่าเรายังอยู่ในบทที่สองนะคะบทที่สองของเราก็จะเป็นอ่าต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะคะก็จะเป็นเคอถางย่งหยีเคอถางย่งหยีแปลว่าคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนนะคะส่วนบทที่สองนั้นเราจะพูดว่าตี้เอ๋อเคอตี้เอ๋อเคอแปลว่าบทที่สองนะคะอ่าวันนี้นะคะเราซื้อมีคำศัพท์มาฝากค่ะครั้งที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนกันไปเนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนที่เราออกเสียงแค่หนึ่งพยางค์ใช่ไหมคะแค่หนึ่งพยางค์อ่ะอ่าอย่างเช่นคำว่าห่าว ห่าวแปลว่าดีหรือว่าตกลงใช่ไหมคะอ่าหรือว่าคำว่าเสีย เสีย เสียแปลว่าเขียนใช่ไหมคะอ่าอีกคำหนึ่งอย่างเช่นคำว่า ทิ้ง ทิ้งทิ้งแปลว่าฟังค่ะอ่าที่เราออกเสียงไปเมื่อกี้มันเป็นแค่อ่าหนึ่งคำแล้วก็ในคำนั้นก็เราก็ออกเสียงหนึ่งพยางค์นะคะส่วนวันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่ออกเสียงสองพยางค์ค่ะนักเรียนอ่านักเรียนมาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นคำว่าอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะคะเอาไปฝึกพูดได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพูดกับพ่อกับแม่หรือพูดกับใครก็ได้นะคะที่บ้านได้เลยค่ะอ่ะมาดูคำแรกกันนะคะคำนี้ค่ะเราซื้อเชื่อว่านักเรียนต้องเคยได้ยินกันบ้างแล้วนะคะคำว่า你好你好นักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมคะ你好แปลว่า สวัสดีนั่นเองค่ะ你好สวัสดีนะคะอ่ะอ่าเวลาที่นักเรียนจะพูดทักทายใครเนี่ยนักเรียนก็พูดคำว่า你好你好แปลว่าสวัสดีนั่นเองนะคะ你好อ่านักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อนะคะ你好你好เก่งมากค่ะสมมติว่านักเรียนเนี่ยไปเจอใครสักคนหนึ่งหรือว่าจะเป็นเจอเหล่าซื่อหรือว่าเจอใครก็แล้วแต่นะคะนักเรียนสามารถทักทายเขาเป็นภาษาจีนได้เลยนะคะเพราะว่าเราเรียนภาษาจีนกันแล้วนะคะคำว่า你好แปลว่าสวัสดีค่ะอ่าต่อไปนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าช่างเคอช่างเคอช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนค่ะอ่าช่างเคอแปลว่าเข้าเรียนนะคะ คำนี้ก็จะใช้ในการที่อย่างเช่นแบบเราซื้อเนี่ยเข้าไปสอนในห้องเรียนใช่ไหมคะ เราซื้อก็บอกว่าช่างเคอละช่างเคอละก็จะแปลว่าเข้าเรียนแล้วนะคะ หรือว่าตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเรียนกันแล้วนะคะคำต่อไปนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ วันนี้มีแค่สามคำเองนะคะ ไม่เยอะเลยนะคะ แต่ว่าคำหนึ่งมีสองพยางค์ใช่ไหมคะอ่ะคำนี้นะคะคำที่สามจะพูดว่าเสี่ยเคอเสี่ยเคอแปลว่าเลิกเรียนค่ะอ่าแต่อ่าคล้ายๆกับคำเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะคำเมื่อกี้คำว่าช่างเคอช่างเคอแปลว่าเข้าเรียน ส่วนคำนี้คำว่าเสี่ยเคอเสี่ยเคอแปลว่าเลิกเลิกเรียนนะคะอ่านักเรียนออกเสียงตามเราซูนิดนึงนะคะคำว่าเสี่ยเคอ เสี่ยเคอ อ่าออกเสียงกันได้ใช่ไหมคะเสี่ยเคอแปลว่าเลิกเรียนนะคะ อย่างเช่นเนี่ยเราซื้อนะบอกว่าอ่าวันนี้นะเราจะเลิกเรียนกันแล้วนะคะ今天下课了今天下课了ก็จะแปลว่าวันนี้เลิกเรียนแล้วนะคะอ่ะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เลิกเรียนนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนค่ะคำที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้มีคำว่า你好你好แปลว่าสวัสดีนะคะ ส่วนคำที่สองค่ะคำว่า上课上课แปลว่าเข้าเรียนค่ะ ส่วนคำที่สามคำสุดท้ายนะคะเสียเคอเสียเคอแปลว่าเลิกเรียนค่ะ ที่นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนักสักหนึ่งครั้งนะคะ อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ你好你好เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะช่างเคอช่างเคอเก่งมากๆเลยค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะเสียเคอเสียเคอเก่งมากๆเลยค่ะ มีคำว่า你好上课下课เป็นไงคะนักเรียนวันนี้ได้รู้คำศัพท์ไปสามคำใช่ไหมคะ แต่ละคำเนี่ยก็ออกเสียงสองพยางค์ใช่ไหมคะ เช่นคำว่า你好ออกเสียงสองครั้งก็คือออกเสียงสองพยางค์นั่นเองค่ะอ่าโอเคนะคะ วันนี้เราจะมีการบ้านด้วยค่ะ อาจจะยากกว่าครั้งก่อนๆแต่ก็อ่าเราก็สามารถฝึกฝนกันได้นะคะอ่าจากภาระงานเนี่ยเราซื้อก็ให้เขียนคำศัพท์ที่เราซื้อกำหนดให้นะคะสามข้อเขียนลงในสมุดก่อนนะคะอ่าเขียนลงในสมุดก่อนนะอ่ะตามนี้เลยค่ะ หัวข้อของเราด้านบนจะเขียนจะอ่านว่าจั่วเย่จั่วเย่แปลว่าการบ้านนักเรียนเขียนด้านบนได้เลยนะคะ เหมือนตามตามหนังสือได้เลยนะคะ แล้วก็เขียนคำสั่งไปด้วยนะคะ ถ้าถ้านักเรียนคนไหนที่เขียนได้นักเรียนเขียนคำสั่งไปด้วยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ที่กำหนดให้สามข้อนะคะ ส่วนคำว่าเขียนลงในสมุดนักเรียนก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ เราซื้อพิมพ์เอาไว้ให้นักเรียนจะได้ไม่สับสนนะคะอ่ามีคำว่า你好นักเรียนจดตามนี้เลยนะคะ มีทั้งตัวจีนพินอินนะคะ แล้วก็คำแปลนะคะสามอย่างในแต่ละข้อนะคะ นักเรียนก็เขียนตัวจีน ด้านหน้าแล้วก็อ่าพินอินไว้ตรงกลางในบรรทัดเดียวกันนะคะ ไว้ตรงกลางแล้วก็ส่วนคำว่าคำว่าสวัสดีที่เป็นคำแปลค่ะ ก็เว้นไว้แล้วก็เขียนด้านหลังนิดนึงอ่าประมาณนี้แหละค่ะ นักเรียนก็สามารถจดตรงหน้าสไลด์นี้ทั้งหน้าลงไปในสมุดได้เลยค่ะ ส่วนตัวจีนเนี่ยนักเรียนบางบางคนอาจจะยังไม่เคยเขียน แต่ว่าเราซื้อก็ว่านักเรียนเคยเขียนแล้วนะคะ เพราะว่าเราซื้อก็ให้การบ้านเลยไปลองฝึกเขียนภาษาจีนกันแล้วใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยเขียนมาสวยมากเลยนะคะ เราชื่อเนี่ยขอชื่นชมนะคะอ่ะทีนี้นะคะ การบ้านเราซื้อก็มีไม่เยอะนะคะ แค่สามข้อนี้เขียนลงในสมุดนะคะอ่าแล้วก็อ่าอย่าลืมทำการบ้านเราซื้อด้วยนะคะ ส่วนคนที่ค้างงานเราซื้อเนี่ยก็อย่าลืมส่งงานกันด้วยนะคะ ส่งย้อนหลังได้นะคะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราซื้อจะเช็คงานให้นะคะแต่แต่คนที่ส่งงานเราซื้อเป็นประจำทุกทุกทุกครั้งเนี่ยก็คือเก่งมากๆเลยนะคะเขินป้างเขินป้างค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ การสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ